ลงเรือน้อยลอยวนนะจะอะ ตัวอะไรวะปล่อยแสงปล่อยแสงว้าย อะไรกันเนี่ยแล้วตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยแต่มันปล่อยแสงได้ด้วยประภาคารมีทั้งขามีทั้งตา ไม่ปลอดภัยแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเอ้ยไปดีกว่าโอ้
อะไรเนี่ย
ฉันชนะแกแล้วแกจ่ายมาฉันมาเลย100นะจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนี่ไง
อะไรเนี่ยฉันไม่มีตังค์ซะหน่อยอ่ะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยบอร์ดแกขี้โกงอ่ะมีปีกด้วยเนี่ย
อะไรมันแค่เป็น pop-up มันเป็น pop-up เข้าใจไหมมันคือพ็อป
บอร์ดแกอ่ะมี booster ด้านหลังด้วยเนี่ย
มัน boost ยังไงมันไม่ได้ boost ซะหน่อยแกก็มีเหมือนกันไหนขอดูหน่อยสิไหน
เนี่ย
เห็นไหมแกหมกอะสายหมกเนี่ยดูสายหมกมีตั้ง3 boost ฉันมีแค่2อันแกสายหมกแท้ๆเลยเนี่ย
เอางี้แข่งกันอีกรอบได้ไหมอะฮะ
อะไรให้แข่งกันอีกรอบนะโหมาเลยดีกว่า
แต่ว่านะเอางี้ถ้าใครแพ้เนี่ยต้องไปหาปลาแล้วมาทำกับข้าวโอเคปะนะ
โอเคถ้าเกิดใครแพ้นะต้องไปทำกับข้าวให้ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
เอางี้เราไปที่ประภาคารนู่นมะนู่นน่ะตรงโน้นน่ะนั่นน่ะ ใช่ใช่
ไปดิมาได้เลยได้เลย
3 2อุ้ยขึ้นมาขอเล่นก่อน ไปเลย ว้าวว้าวว้าวดีเป็นไงฉันเท่ไหมล่ะ
พี่โดนด้วย
นี่สุดเท่เป็นไงว้าว โอ้เจ้าหมีโอ้ เจ้าหมีแกทำได้ไงเนี่ยนี่
นั่นไงเห็นไหมปลาโลมาปลาโลมานั่นน่ะฉันอยากไปเล่นกับปลาโลมาแกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิปลาโลมา
เจ้าหมีฉันว่ามันไม่ใช่ปลาโลมานะ
ปลาโลมา
เจ้าหมี
ใช่แน่นอนฉันว่ามันคือปลาโลมาเนี่ยมันคือปลาโลมา
มันคือปลาฉลาม ไปแล้ว ปลาฉลามไปที่ประภาคารแล้วเจ้าหมี ไป ว้าวอุ้ยมันกระโดดเป็นปลาโลมาเลย ไปแล้วไปแล้ว
ปลาโลมาปลาโลมา
โอ้ ฉันแพ้แกอีกแล้วอ่ะ
น้ำท่วมโลก
น้ำท่วมอีกแล้วอะไร โอ้ โอ้
น้ำท่วม ด้วย เหรอเนี่ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อีล่าสัตว์
คาเชคา คาเชคาถลกหนังมันออกมาให้มัน
ถลกหนังปลาออกมาให้หมดโอ๊ยถลกหนังปลาออกมาให้หมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายจ้าเย่ได้เวลากินข้าวกันแล้วฮ่าฮ่า
นี่ได้เวลากินข้าวแล้วเย่เย่เย่กินข้าวแล้ว
นี่เป็นไงฉันหาปลาตัวใหญ่มาได้ด้วยแหละเป็นไงล่ะเจ้าหมีฉันเก่งไหมล่ะ
ปลาตัวเนี้ยนะนี่โหน่ากินจริงๆเลยนี่
เห็นมาน่ากินไหมล่ะงะ
แล้วเงินของฉันล่ะ
อ๋อยฉันบอกไม่มีไงนี่อีกอย่างหนึ่งนะบ้านฉันน่ะฉันก็จ่ายเองค่าอาหารทั้งหมดฉันก็จ่ายเองที่บ้านเนี่ยแกยังจะมาทวงเงินอีกเหรองะ
แต่ฉันเป็นคนเลี้ยงแกนะแกคือสัตว์เลี้ยงของฉัน
ฉันน่ะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของแกนะเจ้าหมีใครเป็นสัตว์เลี้ยงกันแน่นี่ดูตัวสิ
ก็แกเป็นมนุษย์น่ะแกเป็นมนุษย์ส่วนฉันเป็นหมีอ่ะมนุษย์ก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงของหมีเข้าใจไหม
แกไม่รู้อะไรซะและฉันจะเผยความลับให้อย่างหนึ่งนะฉันน่ะ
ความลับอะไรอ่ะ
คือมนุษย์ต่างดาวที่มาจากนอกโลกไงล่ะ
ฉันก็ว่าแล้วแหละว่าแกคือมนุษย์ต่างดาวเดี๋ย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 วอะไรเจ๊กเจ๊ก นี่
นี่แกเป็นหมีจะมาร้องเจี๊ยกทำไม
ทำไมแกต้องร้องเจ๊กเจ๊ก แกต่างหากที่ร้องเจ๊กเจ๊กไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว
ฉันไม่ได้ร้องฉันไม่ได้ร้องเจ้าหมีเยลลี่แบร์เงอ
ไอ้ฉันไม่ใช่เจลลี่แบร์ที่ไหนเจ้าลูกชิ้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวอะไรมันผ่านตาไปเมื่อกี้ ฮะ
ปลาของพวกเราเจ้าลิง
ปลา หาย
นั่นไงมันไปดูแล้วเจ้าหมี
เฮ้ยหยุดเอาปลามาเดี๋ยวนี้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 เจ๊ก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 
เอาปลามาเดี๋ยวนี้ เอาปลาของเรามานะ เอาปลา เจ้าหมีเจ้าไงเจ้าลิงมันอยู่นั่น เราต้องเข้าไปตรงนั้น
จริงๆเจ้านี่ ลงมาปลามัน
ปลาของเราอยู่ในนั้น
ปลาของปุ๊บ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 ปลาปลาปลาปุ๊บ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 มัน
มืดมากเลยเจ้าหมีขอเปิดไฟฉายก่อน
มัน
นี่เจ้าหมี นี่ แกเป็นพยูนปะเนี่ย
พยูนอะไรแกเป็นปลาไหลปลาไหล
วันไหล โอ้
ไปไหนแล้วอ่ะหาตัวมันไม่เจอเลยปุ๊บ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 หาตัวมันไม่เจอเลย
นั่นน่ะสิ เอ๊ะฉันเห็นแสงสีเหลืองๆนั้นด้วยล่ะบุ๋ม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 
สงสัยมันก็ต้องคือทางออกแน่เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บุ๋ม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  ทางออกอยู่ข้างหน้านี่ไง อ๋อประภาคารช่วยเรานี่ไงบุ๋ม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 
ลอยออกมาลอยออกมาปุ๊บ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 
ทำไมประภาคารมันมีขาเนี่ยเจ้าหมี
ไหนดูหน่อยปะปะคายมีขาเหรอ
ขึ้นมาสิ แกขึ้นมาสิ
ปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 
นี่ไงประภาคารมันมีขาเห็นมา
ไหน
เนี่ย
เห็นแล้วปะปะคายมีขาปะปะคายมีขาด้วยอะดูสิ
Oh my God!
นี่หรือว่ามันคือ
มันคือปีศาจแมงมุมเปล่า
นี่ มันจะเป็นปีศาจแมงมุมได้ไงมันปะคะว้าวมันยิงเยอะมันยิง
นี่แก ปะปะคายจริง
เยอะ
ปะปะคายจริง
ว้าว ประภาคารอะไรเนี่ยว้าวมันกระทืบได้ด้วยว้าว
ปะปะคายจริง ปะปะคายกระทืบเราไป
อี อย่าแหยงมากเลยอ่ะไป
ช่วยด้วยปะปะคายขา
ว้าวมันเผาเรา
หนวดขาไป
หลบหลังก้อนหินก่อน
ปะปะคาย
ฮึบ
ปะปะคายขาไส้เดือน
โอเค ขาไส้เดือนเจ้าหมีแกหลบไว้
ช่วยด้วย ปะปะคายขาไส้เดือน ปะปะคายขาไส้เดือนช่วยด้วย
แน่
ปะปะคายขาไส้เดือนว้ายน่าเกลียดจริงๆเลยไม่
เจ้าหมี
อีอะไรฮะฉันไม่ชอบไส้เดือนบอกไว้ก่อนปะปะคายไส้เดือนอะไรฮะ
เจ้าหมี ฉันว่าฉันรู้จุดอ่อนมาแล้วล่ะ
จุดอ่อนอะไรจุดอ่อนอยู่ที่อะไรจุดอ่อนก็อยู่ที่ขามันไงตัดไส้เดือนมันทิ้งมันก็เดินไม่ได้แล้ว
มันพ่นอุ้ยมันพ่นลูกตามาเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูดิมันอลังการมากเลยมา
เราต้องหลบใต้ขามัน
ปะปะคายไส้เดือน ปะปะคายไส้เดือนปะปะคายไส้เดือนนี่หลบใต้ขามัน
ที่พอเราอยู่ใกล้มันมันยิงไม่ได้
นี่จะต่อตะไปดูตรงนี้มีหลุม ตรงนี้มีสมบัติด้วยดูดิเนี่ยเนี่ย
โอ้ สมบัติอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะหลบใต้ขามันเร็ว
หลบใต้ขามันเร็วหลบใต้ขามัน
ว้า
ว้ายโดนมันทับ
เจ้าหมีฉันว่านะอยู่ใต้ขามันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไอ้จะหยุดใต้ขามันทำไมมันก็ทับพวกเราตายหมดอะสินี่ไงลงน้ำเดี๋ยวนี้เลยลงน้ำลงน้ำปุ๊บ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 
เดี๋ยว โอ้หลอนด้วยสิว้ามันพ่นอีกแล้ว
ปุ๊บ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  ปุ๊บ
Oh my God!
ปะปะกายปะปะกายใจเดือนปะปะกายใจเดือนมา
มันคงลงน้ำไม่ได้หรอกมั้งมันว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยปะปะกายใจเดือนปะปะกายใจเดือนมา
เจ้าหมีจะโดนมันบดแล้วไส้เดือนน่ะ
มันว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ยมันลอยน้ำปะปะกายลอยน้ำมา
อะไรเนี่ยสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ยว้าย
ช่วยด้วย จะประหลาดอะไรเนี่ยนี่ไม่นะไม่
เจ้าหมีมานี่มานี่ฉันมีแผน
แผนอะไรเรียกโพไซดอนมาช่วยอยู่นี่เลย
โพไซดอนอะไรเล่าโอ้ยมันมีจริงที่ไหนเล่าวะนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ฉันมีแผนนี่ดู
ไหนแผนอะไรแผนอะไรฮะแผนอะไร
นี่ ดูปืนฉันนะ นี่
นั่นมันปืนพูนี่แกยิงไปแล้วเหรอปืนพู
ใช่ ใช่ flare gun นี่
นี่น่าแล้วจะมี จะมีใครมาช่วยเราฮะปืนพูดอย่างเงี้ยฮะเฮ้ย
เดี๋ยวดูแล้วกันเจ้าหมีปะขึ้นไปเร็วมา
นั่น ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปบนภูเขาเร็ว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 
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ดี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 ขึ้นมาเร็ว
เร็ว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 อ่ะแล้วไหนฮออยู่ตรงไหน
เอ๊ะ นี่แล้วแกรู้ได้ไงว่าเป็นฮออ่ะฮะฉันยังไม่ได้บอกแกเลยฮะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะโจรส่วนมากเกิดจะมาแล้วมันก็ต้องส่งเรือส่งฮอมาไม่ใช่หรือไงฮะ
โอ้ไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะฉันเรียกฮอมาแหละแต่ไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ
ไอ้นี่ฮอไปไหนฮอตกตายได้ยังไงฮะ
นี่ ฮอมันจะมาอะไรเร็วขนาดนั้นฉันเพิ่งยิงไปเมื่อกี้เองนะเจ้าหมีเอ๊ะได้ยินเสียงไหม
ไหน
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
เฮ้ยนั่นไง
นั่นมันเสียงฮอหรือเปล่า
นั่นไงเฮ้ยฮอมารับแล้ว
ไหน นั่นไงฮอมาแล้วฮอมารับแล้วนี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้นี่เร็ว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 อยู่ทางนี้
นั่นไงว้าว อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ลงมาแล้ว
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้มา
เจ้าหมี
ลงมาเร็วลงมาเร็วเร็วเร็ว่เร็ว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 
เย เป็นไงเห็นว่าฉันเก่งไหมล่ะฮ่าฮ่า ดูสิเย่
นี่ฮอ ไม่ฮอจมน้ำ นี่เป็นนี่แกขับฮอภาษาอะไรอะขับฮอลงน้ำอะฮะ
นี่เจ้าหมีจะไปบ่นเบนดี้ได้ยังไงอ่ะเบนดี้อุตส่าห์มารับเรานะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันเป็นคนเรียกมานะนี่เห็นมะ
นี่แกไม่รู้เรื่องอะไรหรือไงฮะเนี่ยฮอลำเนี้ยนะมันโดนน้ำไม่ได้เข้าใจไหมน้ำทะเลกับฮอมันไม่ถูกกันโลหะเข้าใจไหมมันจะก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกค่อยจ่ายก็ได้ฮะซื้อลำใหม่นี่มีงบตั้งเยอะแยะ
โอ้โหอะไรอะอะไรก็ชันออกอีกแล้วมาขึ้นมาเร็วๆเลยขึ้นมาเร็วๆเลยมา
อ๋อมานี่ฉันนั่งหน้าด้วยแหละเห็นมาดูสิ
ใช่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 ไปเลยไปเลยเป็นดีไปเลย
อ๋อ ไปแล้วดูเจ้าหมีแกนั่งข้างหลังคนเดียวนะ
ได้ได้ได้ฉันนั่งข้างหลังคนเดียวไปเลยไปเลยบิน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 ไอ้นั่นมันปะปาคานี่ไงอะไรปะปาคาเราต้องหนีมันแล้วนะ
ไปเลยอยู่ดู ประภาคารข้างหน้า
เราต้องหนีมันข้างหน้าข้างหน้าเราต้องหนีมัน
หนีแล้วเบนดี้ไปแล้วเบนดี้มันตามมาแล้วเร็ว
เราต้องหนีมัน เป็นที่มันตามเราไปแล้วไม่ เราต้องหนีมัน
อย่าตามมา ไปว่ามันยิงไฟใส่แล้ว
ไม่ต้องยิงไฟว้า
One eternity later.
จะมาทำไมเนี่ย มาก็มาแย่งอาหารฉันอีกสุดท้ายก็มานั่งติดเกาะ
นี่เจ้าหมีฉันตีลังกาอยู่อ่ะพาฉันลุกออกไปหน่อยสิ
เอาไปให้หมดเลยอะ
ว้าว ระเบิดเครื่องทำไมเนี่ย
ว่ายน้ำกลับโลกครับ